วันที่ 29 กันยายน เวลา 8.30 น. ณ วัดท่าเสมาบ้านแมด พระครูวรดิตถ์ธรรมาภรณ์ เจ้าอาวาสวัดท่าเสมาบ้านแมด ประธานสงฆ์นำพุทธศาสนิกชนร่วมปฏิบัติธรรมเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษา ประจำปี พ.ศ. 2567 โอกาสนี้ นายกมล ตราชู รองนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม พร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาลและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมกิจกรรม ทั้งนี้มีพุทธศาสนิกชน คณะครู นักเรียนในเขตเทศบาลเข้าร่วมเป็นจำนวนมาก
อุกาสะ อุกาสะ
ณ โอกาสบัดนี้
ณ โอกาสบัดนี้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอสมาทาน
ทิวารัง อายาสถา
ภะวา สาธุโย ทัสสะ ปะริหาระโกติ ธรรมที่ยกภาษิตไว้ตั้งต้น เพื่อเป็นเครื่องประคับประคองสนองสติปัญญาความตั้งใจยินแล้ว ฟังดีแล้วให้เกิดปัญญาทุกรูปทุกนาม ตามโอกาสตามสมควรแก่เวลา เอามือลงหลับตาดีๆ น้อมในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น และพระธรรม พระสงฆ์ พระสงฆ์ผู้ประพฤติปฏิบัติชอบในครั้งนี้ และขอโอกาสคณะสงฆ์ทุกรูปทุกนาม เจริญพรญาติโยมทุกรูปทุกนามทุกคนที่ ณ สถานที่แห่งนี้ ต่อไปเป็นการฟังธรรม ในการฟังธรรมนั้นทางที่ดีควรจะทำแบบพระกรรมฐานท่านกล่าวไว้แล้ว นั่งหลับตา